สวัสดี
สวัสดีค่ะพี่พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่พี่ทุกคน
นี่พี่สวัสดีครับ ได้ยินเสียงยัง
นะคะค่ะ
อันนี้โตกันหมดทุกคน18บวกหมดได้เลยใช่ไหมเอ้ย18บวกหมดเลยใช่ไหม
นุกนาตาชามารันไหมครับ
ไม่มาครับมากูต่อยปั๊บเลยแหละ อ๋อถ้าเรียงไม่มา
อันนี้ชื่อแก๊งอะไรนะครับ
ไหนมา
ยังไม่ได้คิดเลยครับ
อ๋อ
หนูมายังหนูมายังโหลหนู
แล้วก่อนชื่ออะไรอ่ะ
โหล
มาแล้วค่ะพี่ตอ
เมื่อก่อนมันเป็นแบบว่าแก๊งแยกกันทำครับพี่ตาใช่ครับ
เออเมื่อก่อน21นะตอนนี้มันมี25ก็25ไง
หมายถึงแก๊งสล็อตแก๊ง25
หนูอยู่ไหนเนี่ยพี่ต้าเขารอแล้วเนี่ย
รอใครวะ
ฮัลโหล
ตอนถึงแล้วค่ะถึงแล้ว
ไหนเนี่ย
โอคค่ะ
ไหนตรงไหน
เนี่ยค่ะฮัลโหลพี่ตอนครับ อยู่นี่ครับ
นี่นี่นี่
เดี๋ยวหนูขอ
นี่นี่
คะ
นี่นี่นี่โรงงานโรงงาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะพี่พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่พี่ทุกคน
นี่พี่สวัสดีครับ ได้ยินเสียงยัง
นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ฮะ
คุณนี่
คุ้นไหมหนูคุ้นไหมอ้าวหนูเงียบไหมเนี่ยหนูเขินอยู่ป่ะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
เดี๋ยว
เออ
สวัสดีครับ
พี่บุ๊คมาเป็นกอง
น้อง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 
แล้วเขาทักทายน้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
วิลลี่วิลลี่สวัสดีเขาหน่อยเพื่อนวิลลี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เลยไหมครับเนี่ย
สวัสดีครับ
เลยไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
คุณผู้หญิงทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวน้องหยินไม่คุยกับพี่แจ็คหน่อยเหรอ น้องแจ็คไงหนูไม่คุ้นหูเลยเหรอหยอกหยอกหยอก
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮียสวัสดีครับ
ครับผม
พี่ต้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เสียงคุ้นจังวะ
หยอกหยอกครับแจ็คหยอกนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ขึ้นแก๊งยัง
อุ้ยแก๊งอะไรครับเนี่ยอันนี้แก๊งอะไรครับ
เออเขามาทำ BBB
อ้วนรออยู่
ที่นี่ครับมาเล่นนี่
อ๋อใช่เหรอครับ
ใช่ครับใช่
อืมแก๊งหญิงล้วนเยอะไหมครับ
เยอะครับ ผมกลัวไม่ผมกลัวแบบนี้เดี๋ยวไม่เป็น Diamond Head AMD แล้วกลัวจะเป็นผู้หญิงแบบนี้ดิ
เฮ้ย
เป็นผู้หญิงเดือดนะ
ตอนมึงเอาแก๊งอะไรมาวะเนี่ยไม่เอาคนรู้เรื่องมาวะเนี่ย
นี่ไงครับหยินหยางเขารู้เรื่องนะ
รู้ที่ไหนอะสวัสดิการ20มันบอก19ได้ไหมนี่เอา
คืออะไร
มันเป็นมุกค่ะพี่ต้ามันเป็นมุก
อ๋อมันเป็นมุกมันเป็นมุกเดี๋ยว
เอาเบนซ์มาด้วยนะคันหนึ่งพี่
คนไหนโสดเนี่ย ถ้าโสดก็19ได้
โสดหมดเลยค่ะโอ้โสดทั้งแก๊งเลยค่ะถ้างั้นนะ
มี18อายุ18บวกขึ้นไปไหมครับตรงนี้
เดี๋ยวเขาหมายถึงจำนวนรับสวัสดิการนี่หมายถึงอะไรตีน้อยเหรอ
น้องหยิน
ค่ะ
อันนี้โตกันหมดทุกคน18บวกหมดได้เลยใช่ไหมเอ้ย18บวกหมดเลยใช่ไหม
ทำไมพี่ต๊อดถึงต้องถามถึงเรื่องอายุเหรอคะพี่ต๊อด
อ๋อพี่เป็นห่วงไงแบบ
ใช่เหรอคะ
ใช่ครับ
แต่ตีน้อยเขาไม่ตรวจบัตรนะตอน
ไม่รู้เลย
พวกหนูคิดยังไงที่
หรอกโอ้ขึ้นก็โดน
ตีเล่น FiveM มา4 ปีไม่เคยพาหญิงอะไรเองว่าไงวะ
GC ดิ
ไม่จริงค่ะข่าว
ควายดอนกินหญ้าอ่อน
ใช่ค่ะข่าว
รุ่นใหญ่รอเดี๋ยวนะไปเรียกเพื่อนรุ่นใหญ่รอ
ควายดอนกินยาอ่อนยาอ่อนแม่มึงอะยาอ่อน
แล้วก็ยูนะมานิลาแล้วก็เพื่อนๆทุกคนค่ะพี่ต๊อด
ใช่เหรอ สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนครับ
มิเกล
ฝากเอ็นดูเบบี้บีด้วยนะคะ
ครับได้ครับได้ครับ
ไม่คุยกับเขาหน่อยเหรอเพื่อน
เอ็นดูเขาเอ็นขอพี่ขอเอ็นด้วยไม่ได้ไหม
ฮะ
ก็เอ็นดูพี่ด้วยอะไรอย่างงี้เห็นไหม
มีอาการจัดเลยพี่บิลลี่มีอาการ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูเอ็นดูพี่
มีอาการอะไรมีอาการอะไร
ครับ
บีมามันมีอาการเลยนะ
เอ้ยทักทายเขาดิ
มัน
เนี่ยหนูต้องเอ็นดูพี่แจ็คด้วยนะบอกให้พี่แจ็คเอ็นดูด้วยได้ไหม
ไอ้พุดดิ้งอ่ะ
ดูครับดูด้วยได้ไหมดูอะไรใครดูอะไร
ไอ้เฟย์มาไหมเฟย์
เขาไม่พูด
ไม่มา
ไม่อยู่นะน้องอยู่นะน้องผมเปล่าวะใช่ป่ะ
เฟย์ตายแล้วเหรอ
เฟย์ไม่อยู่แล้วค่ะ ยังไม่ตาย
เห็นอยู่
จะสี่อย่างเดียว เมืองสตาร์มันก็ต้องรวมสตาร์แบบนี้แหละถึงจะสนุกใช่เหรอ รวมสตาร์โอ้ยแม่งหน่วง
เป็นอะไรเดี๋ยวเพื่อน
ผมเห็นตัวคนค้างหมดเลยไม่เดินกันหรือเปล่า
มึงเป็นเหี้ยอะไรเพื่อน
ผมเดินอยู่คนเดียวนะ
แขนพี่บิลลี่ไว้นะ
พี่ดูมันพี่เคลียร์มันหน่อยพี่มันเป็นอะไร
ต้องบอก
ตัวผมค้างว่ะ
มึงอะเป็นอะไร
เห็นว่าเห็นพี่ไหมได้เสียงพี่ไหม
ได้ยินเสียงแต่ว่า
เหี้ยอะไรเพื่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่ตอนน้องเขาบอกว่าเขาอยากได้แฟชั่น
หนูอยากได้แฟชั่นเหรอ
ใช่ค่ะหนูด่าได้
หนูเรียกอะไรอะมีตัวหนึ่งพอดี
เอ้ยเดี๋ยวอันนี้กูให้เมื่อคืนไม่ได้ไอ้สัตว์
ไม่ใช่
พี่วิลลี่ชอบครับพี่
เดี๋ยวพี่ไปซื้อบัตรแฟร์ก่อน
ผมจะไปหาข้าวกินเลยพี่ข้าว
เขาจะไปไหนค่อยฆ่าดิ
หนูอยากได้แฟชั่นหนูไม่บอกแต่แรก GTB เขาปรับมาใหม่อย่างโกงไงเฮียดูต้นเด็ไอ้เฮียอย่างแพงอ่ะเอ้ยอย่างแรงอ่ะพูดผิด ฝากเอ็นดูด้วยนะคะได้ค่ะ
นุกนาตาชามารันไหมครับ
ไม่มาครับมากูต่อยปั๊บเลยแหละมากูต่อยเลยแหละลองมาดูถั่ว กูต่อยเลยแหละ ลองมาดูถั่ว กูต่อยจริงนะ มิเกลเหรอแต่ เล่นเองมิเกลอ่ะมานี่ดิ มาแล้วครับมาแล้วไหนคนไหนแฟชั่นอ่ะ
มันให้ว่ะมันให้จริงว่ะ
เลขอะไร
กระเป๋า2653ค่ะ
มันต้องใช้บัตรแฟชั่นอะ
หนูอยากได้แมวเดินรอบตัว
แมวเดินรอบตัวพี่เพิ่งให้เขาไปอ่ะ
โอ้แล้วพี่ตอนน่ะหนูอยากได้ตัวนั้น
ได้เดี๋ยวพี่หาให้
ขอบคุณค่ะ
แต่ต้องคุยกับคนนี้ให้พี่นะ หน้ากากลิงน่ะ ให้เขาแบบมาอยู่กับพี่น่ะ
ได้ค่ะ
เจอกันหน้าสภา
ให้เขาเข้าสล็อตกับพี่อ่ะ
ถ้าเผื่อแบบเขาเสร็จแล้ว
ใช่เขาต้องมาอยู่เป็นเพื่อนพี่ตอนนะพี่ฝากพี่ตอนบอกหน่อยนะคะ
ถ้าเขาพร้อมแล้วให้เขาไปสภาเลยนะ
ได้ครับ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 
กลัวเดี๋ยวพวกเราจะแคสกัน
ได้
ถ้าเราขึ้นแก๊งอยู่นี่เราจะกดแก๊งหญิงล้วนเหมือนเดิม
ถ้างั้นหนูไปสัก
หนูคุยให้พี่ก่อนดี ให้เขาเข้าสล็อตพี่ได้ไหมคนเนี้ย ทำให้พี่หน่อยดิเดี๋ยวหนูอยากได้แฟชั่นอะไรพี่บอกหมดเลย เฮ้ยกอดอีกได้ไหมครับ
หน้าแก่แล้วค่ะ
เขายังไม่ยอมตกลงหรอคะพี่ตอน
จะกอดกับทุกคน
เขาพูดหรอ
ไม่เนี่ยเขาไม่ตกลงหรอคะหรือว่ายังไง
ไม่ถามหาฮันนี่หน่อยหรอ55
ไม่กล้าพูด กอดกอดกอดอันนี้กอดกลับกอดคืนนะครับ ที่นี่มันเป็นธรรมเนียม หนูช่วยพี่ด้วย หนูเอาจริงๆหยินช่วยพี่หน่อย มันเหลือสล็อต
พี่ตอนบอกว่าเขาต้องมาอยู่เป็นเพื่อนพี่ตอนนะคะฝากพี่ตอนบอกหน่อย
ไปสภา
ตอนนี้แรงตามลมนี่แบบ
ฮัลโหลครับ
ที่สุดแล้วปะในไฟ
สวัสดีค่ะ
พี่ โลไม่บอกเองนะ
พี่ตอนฝากบอกว่าต้องมาอยู่เป็นเพื่อนพี่ตอนนะจะได้ ช่วยพี่ตอน
ใช่ใช่ใช่ถูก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 ทำได้ทำได้ทำได้เดี๋ยวหนูเดี๋ยวพี่ให้เงินหนูไว้ติดตัวด้วย100,000แล้วก็แฟชั่นด้วย
ว่าน่าจะเต็มอยู่
ฝากบอกเขาว่าถ้าเขายอมไปอยู่เป็นเพื่อนพี่ตอนหนูจะได้ทั้งแฟชั่นแล้วก็เงินค่ะฝากบอกหน่อยค่ะพี่ตอน
โอ้โห
ผมเขินครับพี่ผมเลยไม่กล้าพูดพี่แจ็คคุยเลย อย่าบอกผ่านผมเลย
อยู่นะงอม
ว่าน่าจะเต็มแล้วแต่หนูดูให้
เอาไม่เป็นไรยินยางมาดี
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ตอนคะเดี๋ยวหนูมาช่วยไก่เกลี่ยต่อหนูขอไปขึ้นแกง
ได้ครับ
อีกไหมคะ
ได้
พี่ไม่ให้น้องสาวพี่คอตกละนั้นพี่555
ได้ยินเสียงหนูไหม
ได้ยินอยู่
ได้ยินปกติ
พี่ตอนบอกว่าได้ครับเมื่อกี้พี่ตอนบอกว่าได้ครับ
ไหนพี่ไม่ให้น้องสาวพี่คอตกไหนคนไหนวะ
พี่โต๊ะที่นี่มีราชาหรือเปล่าคะ
มีครับมีครับ
ไม่มีอยู่หรอตรงเนี้ยนะ
อ๋อร้านค้าตรงนี้ไม่มีครับไม่มีมันมีตามแลนด์ครับอันนี้มันเป็นแลนด์มาร์คเฉยๆครับเวลา
เจอกันเจอกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขึ้นกงขึ้นแก๊งเดี๋ยวค่อยว่านะ ชิวนะชิวชิว
ร้านค้ามี อะไรนะ
พี่ตอดมีน้องสาวงอนนะ
เอ้า
บอกว่าพี่ตอดจำน้องไม่ได้
ไหนคนไหน
น้องชื่อยูนะห้าวหนาน
อ้าวอยู่ไหนครับอยู่ไหน น้องอยู่ไหน
น้องวิ่งไปข้างหน้าน้อง
เขาดู
อ๋อโทษทีครับไหนหนิงตามน้องให้ได้ไหม
ได้ครับ
เอา
อะไรหนูว่าไงนะรถล้าง
คุณโดนต่อยแล้วหลีดอ่ะหลีดไม่ออกตัวให้กูเลยเหรอ
เอาพูดว่าอะไรวะ
กาชา
เลขอะไรครับ อะไรนะ
ฮะ
เอ้ยไอ้หลุยแปลดิ อันนี้ไม่ได้กวนนะ
กาชาหนูบอกกาชา
เนี่ย
กาชา
อ๋อกาชา
ใช่ใช่
กาชาผมไม่รู้เลยครับ ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ มีเหรอ
ไม่มียังไม่มีมาเลยครับ
อ๋อโอเคค่ะ ขอบคุณนะ
เยอะหวัดดีครับขอบครับผม
พี่ต้องขอบคุณนะคะแฟชั่น
ครับ ครับผม
ขอบคุณค่ะอันหนูไปดอก
ครับอยู่นะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อหนูก็อยู่มาอยู่แก๊งนี้เหรอหนูก็อยู่แก๊งนี้เหมือนกันเหรอ
หนูอยู่อยู่แล้ว หนูอยู่นานแล้วค่ะ ตอนแข่งหนูก็อยู่
อ๋อหนูงอมเหรอ
น้องน่ารักแต่พี่ลืมน้อง
อืมเอางี้หนูอยากได้ตัวไหนในตู้แฟชั่นหนูบอกพี่ได้เลยนะ พี่แลกให้หนูได้นะหนึ่ง
ใช่เหรอ
ใช่ฮะ
โอเคค่ะเดี๋ยวหนูไปดูก่อน
นี่นะมาดูได้นะ
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับ
ตรงไหนอะตรงไหน
นี่นี่นี่มีแต่ตัวน่ารักน่ารัก
ดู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 
วิลลี่เอแซฟหมัดอยากแรก
แจ็คเดี๋ยวผม
หมัดอยากแรก
พาเขาไปดูแฟชั่นแป๊บนึงนะครับ
ไปไหนครับ อ๋อได้ครับได้
เลขอะไรครับ
ใช่พี่ตอนหนูก็อยากพี่ตอนค่ะหนูอยากได้ทั้งตู้เลยค่ะพี่ตอน
พี่ยินดูไม่ได้อ่ะต้องวาง
ขาย normal ticket rate พันครับเฮีย
normal ticket น่ะเห็นไหมมันจะมี
ขาย rate พันครับเฮีย
normal กับ gold อะเดี๋ยวแป๊บนึงน้อง ก็คือมันได้ทุก5 นาทีแล้วก็ได้แลก gift ไป gift กลับ gift ไป gift กลับอ่ะแต่ห้ามซ้ำกันนะ มันได้รีละรอบอ่ะถึงจะซ้ำได้แต่ผมพูดไม่ถูกอ่ะ
แล้วอันไหนน่ารักสุดอ่ะ
normal ครับน่าจะน่ารักสุด แต่โกไม่ค่อยมีอันไหนสวยเลยเพราะโกมันออกยาก
ขาย normal ticket ครับเฮีย
เอา
โกมันออกยาก
ตัวที่อยู่บนหัวหนูอยากได้ตัวที่อยู่บนหัว
อ๋อคนอ้วนอ๋อที่บนหัวเหรอ
ใช่ค่ะใช่
หนูอยากได้ตัวนี้ไหมตัวนี้แลตัวนี้ประมาณ 7M
เอาตัวนี้ค่ะตัวนี้เอา
มันมีแค่ตัวเดียวในเซิร์ฟ
เฮียเฮีย ซื้อให้สาวเลยเฮีย
หนู
ใช่เหรอ
หนู
ใช่มีตัวเดียวในเซิร์ฟ
แพงเหมือนกัน
เอาค่ะน่ารักหนูชอบ
หนูชอบเหรอ
ใช่ค่ะ
หนูเลขอะไร
หนูเลข2709ค่ะ
ใครมีบัตรแฟชั่นขายเบื้องอ่ะมันต้อง trade อะไปซื้อบัตรแฟชั่นแป๊บนึงนะ
โอเคค่ะ
รออยู่นี่นะ
โซลิด
ครับได้บัตรนะครับ
อันนี้น่ารัก
ไม่เป็นไรขอพี่ต้าให้ผมมา ผมก็ให้พี่ต้าให้น้องเขาไง